วัดแรกวัดพระสิงห์มีเทียนสืบชะตาแล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนนะครับ
เราไม่ยืนตรงๆ
วัดที่สองชื่อว่าวัดทุงยูไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง ที่นี่วัดที่สามครับ วัดศรีเกิด วัดที่สี่แล้วนะจ๊ะ วัดเจดีย์หลวง สวยงาม วันนี้วิหารปิดเข้าไม่ได้ ซ่อมหลังคา แต่ก็เป็นโอกาสดีนะ หลายร้อยปีเราจะได้ทำบุญอย่างเงี้ยทีนึงอ่ะ ยกช่อฟ้า หาโอกาสยากมาก เดี๋ยวไปทำกันครับ ที่นี่วัดพันอ้น เป็นวัดที่หกสำหรับวันนี้ วัดอินทขีฬวัดที่เจ็ด ชื่อว่าวัดดวงดี ครับ ขอบคุณมากที่พามา ที่นี่วัด
เจ็ดลิน
ชื่อว่าวัดเจ็ดลินเป็นวัดที่เก้าสำหรับวันนี้ครับ ก็มีสตอรี่เรื่องราวที่น่าสนใจ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าที่นี่จะมีอะไรอยู่บ้าง บริเวณนี้ก็เป็นบริเวณที่เป็นลานประหาร ทางด้านหลังก็จะเป็นบ่อน้ำที่เอาไว้ล้าง อาวุธที่ใช้งานแล้ว ก็ขอ แบ่งบุญให้กับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ สาธุ